ปากพนัง เมืองชายทะเลของนครศรีธรรมราช ทุกเช้าคลื่นซัดสาด ทุกเย็นลมทะเลพัดเย็นชื่น แต่ยามค่ำคืน ความเงียบสงัดของอ่าวกลับเต็มไปด้วยความน่าหวาดหวั่น ที่ปากอ่าวมีซากเรือประมงผุพังลอยนิ่งกลางน้ำมืดมิด ชาวบ้านเรียกมันว่าเรือร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แม้จะเป็นเวลากลางวัน เพราะว่ากันว่าซากเรือลำนั้นเต็มไปด้วยวิญญาณที่ยังไม่ไปไหน ตำนานเล่าว่าเมื่อเกือบ 40 ปีก่อน เรือประมงชื่อศรีสมุทรพร้อมลูกเรือแปดชีวิต ออกหาปลาในคืนพายุโหมกระหน่ำ แต่คลื่นใหญ่ซัดจนเรือล่ม ไม่มีใครได้กลับฝั่ง ร่างถูกคลื่นกลืนหาย เหลือเพียงซากเรือที่ถูกพัดมาจมคากลางอ่าว ตั้งแต่นั้นมาวิญญาณลูกเรือก็ยังคงวนเวียนอยู่ตรงนั้น หลายคนเล่าว่า ยามดึกดื่นมักเห็นแสงตะเกียงลอยอยู่บนเรือร้าง ได้ยินเสียงคนเคาะไม้เหมือนซ่อมเรือ บางครั้งเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็ดังแว่วมากับลมทะเล ช่วยด้วย อย่าทิ้งพวกกู มีนักท่องเที่ยวบางคนบังเอิญพายเรือเข้าไปใกล้ รุ่งเช้ากลับพบเพียงเรือของเขาลอยเปล่าๆ กลางน้ำ เจ้าของหายไปอย่างไร้ร่องรอย และทุกวันนี้ชาวบ้านยังเตือนกันเสมอ ว่าอย่าเข้าใกล้เรือร้างปากพนัง เพราะเสียงที่ได้ยินอาจไม่ใช่แค่เสียงของสายลม